เปิด
เอ้ยเพิ่ง5 รอบแล้วนะเอายางรัดไว้นะได้หรือยัง
ได้แล้วได้แล้ว
ทีนี้
ไป
ค่อยๆเปิด
อย่าเพิ่งไป
ค่อยๆเปิด
แม่จะไม่หลุดได้ มาฉันไม่ว่านะมันจะแตก
โอ้โอ้โอ้
ฉันไม่ว่าจะแตก ป๊าป๊าฉันไม่ว่าอาจจะแตกได้นะ
ลองแชร์ดู
ป๊าป๊า
อย่าเพิ่งกลัวนะเนี่ย
เอาเพิ่งแชร์ดู
อะไร
เร็วเร็ว
ปิดนะปิดนะ
เดี๋ยวไม่ต้องอย่าเพิ่งปิดเดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดนะ เดี๋ยวที่กดผ่าน
ป๊าป๊าฉันไม่ว่าน่าจะแตกมั้ง
เดี๋ยวนะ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  ดูนะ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 
แตกแตกแน่ๆป๊าป๊า ฉันไม่ว่าต้องแตกแน่ๆ ป๊าป๊า
ดูนะดูนะดูนะถ่าย นะถ่ายดีๆนะ
ป๊าป๊าฉันไม่ว่าอาจจะแตกได้นะ
อาจจะแตกได้ตี้คิดว่ายังไง
เห็น ฉันไม่คิดว่าจะแตก
เหมือนขวดเหล้าเลย
โอ้ดูสิดูสิ
ป๊าป๊าฉันไม่คิดว่าจะแตกแล้วป๊าป๊าคิดยังไง
โอ้สวยจังเลยอ่ะ
หู
โอ้ โอ้ โอ้ดูสิ
มันขวดเหล้าเลยอ่ะ
สูงไหม
อาจจะแตกได้นะ
พอแล้วป่ะเดี๋ยวมันไม่ชัด
ป๊าป๊าจ๋าที่ดู
เหมือนเหล้าอ่ะ
เออมันขวดเหล้าที่คนถือไปอยู่
โอ้ สวยไหม
สวย อะไรที่จะป้าเจี๊ยเฮ้ยไม่แตกเลยอ่ะ
เฮ้ยเมื่ออย่าเพิ่ง
เหมือนขวดแจกัน ไม่แตก เป็นอย่างนี้ไม่แตก
ตีดูใกล้ๆหน่อยดิ
ไม่ ที่ตัวเจ็บ
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว
เจจี้ใส่เสื้อแล้วเหรอเจจี้ตัวแต่
ไม่แตกแล้ว
ดูนะดูนะ ตีดูตรงนี้ไหมมา ดูตรงนี้ โอ้ โอ้
แล้วถ้ามันจะแตกจริงๆเนาะแล้วถ้าเอาเข็มมาเจาะมัน
โอ้ โอเคมาจอ มันก็โป้งแตกเลยดิ
แตก กระเด็นใส่หน้า
โอ้นี่ยังไม่แตกเลยเหรอ โอ้โหนี่2 นาทีเลยนะ
3 นาทีนะ บาย
แสดงว่าจะถึงพื้นก่อน
อาจจะถึงฉันไม่ก็ว่าอย่างเงี้ยแหละถ้าอาจถึงพื้นมันอาจจะแตกได้
ถึงพื้นก่อน ใกล้ถึงพื้นแล้ว
อีกกี่อัน อีกกี่นาทีอะ
ดูดูดู โอ้
ตกใจกลัว ค่ะแล้ว
โอ้ โอ้น้ำมาแล้วโอ้ โอ้โหไปอย่างรวดเร็ว โอ้ยังอยู่ ยังอยู่
ไม่แตก
ไม่แตก
โห
อ้าวโอ้โหทำไมเกิดอะไรขึ้น
มันเป็นลูกบอล
โอ้โห
เป็นลูกบอล
โอ้โห เก่งจังเลยทำไมเป็นอย่างนี้
ก็เรายางมาด้วยไง
นี่
ปิดละ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อยู่
โอ้โหทำไมเป็นอย่างนี้
ไม่แตกเป็นลูกบอล
มันเป็นลูกบอลเหมือนที่เราเป่ามา
โอ้ ดูสิดูนี่มันจูเลยอ่ะ
<laughs> ชู
เออดูสิดูสิ
โอ้ย ลุงโกงเลยวันนี้
โอ้โหแสดงว่าแบบกระบวนการตรงนี้ดีมากเลยอ่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าเหมือนที่ตัวเบานะเขาเชมเมยด้วยสิ ป้าของเชมเมยด้วยสิ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 
เอาไปให้ติ๊กตี้เล่นเลย
โอ้
หนักไหมเนี่ย
โอ้โหสนุกไหม เฮ้ยอุ้ม อู้อุ้ยอุ้ยถ้าตกแตกแน่ๆเออเหรอ
มันหนักว่ะ
เฮ้ยมันไหนอ้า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 
ไม่แตก
โอ้ไม่แตกไม่แตก
ป๊าทำของชมเมยบ้างสิ
โอ้โหได้ได้ได้
มาให้ชมเมยนะแต่เมื่อกี้ตกแตก
เออ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยของตี้อันนี้ของตี้
ตี้มาจับมาสิ
เออ ของตี้